นี่คือเรื่องราวที่หลายคนอาจไม่คาดคิดนักแสดงชื่อดังอย่าง Steve Martin Steve Martin ต้องยกเลิกการแสดงตลกในทัวร์ Dukes of Funnytown ถึง 2 คืนในรัฐเวอร์จิเนียหลังจากติดเชื้อ COVID -19 แม้จะเคยร่วมงานกับมาร์ติน ชอร์ต มาร์ติน ชอร์ต คู่หูในภาพยนตร์ Only Murders in the Building แต่ครั้งนี้สุขภาพกลับกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่บังคับให้ต้องเลื่อนกำหนดการ แต่ที่น่าสนใจคือมาร์ตินไม่ได้แค่ประกาศผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการเท่านั้น เขายังโพสต์ภาพสุนัขของเขาที่ดูเศร้าบนอินสตาแกรมพร้อมข้อความสั้นๆ ที่สื่อถึงความรู้สึกผิดหวัง ที่รักคือเวอร์จิเนียบีชและริชมอนด์ขอโทษด้วยครับ COVID ทำให้ผมไม่สามารถแสดงให้พวกคุณดูได้ตามมาตรฐานที่คุณสมควรได้รับ ถึงกระนั้นเขาก็ยังแฝงความตลกไว้ในโพสต์ถัดไปโดยแชร์ผลตรวจ COVID เป็นบวกพร้อมข้อความว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่แค่หวัดนะ น่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีกคือผู้จัดงานยืนยันผ่านเว็บไซต์อย่างเป็นทางการว่าจะคืนเงินให้ผู้ซื้อบัตรทันที ซึ่งเป็นการรับมือที่โปร่งใส แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่รู้คือ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ทีมนักแสดงนี้เจอปัญหาจาก COVID ย้อนกลับไปในเดือนกุมภาพันธ์มาร์ติน ชอร์ตเองก็ติดเชื้อหลังร่วมแสดงในพิธีเฉลิมฉลอง SNL 50th โดยมาร์ตินคอมเมนต์บนโซเชียลว่า มายารุตเอาติดเชื้อมาร์ตินติดเชื้อทำไมถึงเป็นเช่นนี้ คงต้องโทษคำสาป COVID จาก SNL ที่ 50 ปีแล้วทำให้การแสดงในเมืองน็อกซ์วิลล์และดูมถูกเลื่อนไปอีกเช่นกัน และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต ทัวร์แสดงตลกของ Steve Martin ยังมีกำหนดการต่อเนื่องยาวไปจนถึงปี 2026 โดยรอบถัดไปในฟลอริดาจะเริ่มในวันที่ 4 ตุลาคมนี้ แต่คำถามคือ คุณคิดว่าการเลื่อนการแสดงเพราะ COVID เป็นเรื่องน่าตำหนิ หรือเป็นการรับผิดชอบต่อสังคม หรือคุณเห็นว่าคำสาปในที่เขาพูดถึงเป็นเรื่องจริง หรือเพียงแค่เป็นการล้อเลียน แสดงความคิดเห็นของคุณได้เลยในคอมเมนต์